ขณะนี้เราก็ได้อยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับผมซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นเกาะนะครับ ครับผม ตรงนี้เป็นเกาะ แล้วเราก็ได้ทำการ กินอาหารเช้ากันแบบง่ายๆนะครับกินหมูปิ้ง นะฮะ หมูปิ้งข้าวเหนียว นั่นก็เป็นแสงทองของริมแม่น้ำโขงนะครับ พี่น้องเราก็มีพิธีกรมา บรรยายให้ฟังว่าที่นี่คืออะไรนะครับ อันนี้ก็คือน้องคนที่ เป็นเด็กรถบริการพวกเรานะครับ น้องทราย ครับเราจะลงที่ท่านั้นนะครับ ลงท่านั้นและขึ้นแพเหมือนเดิมนะครับแพนั้น นะครับ สวยไหมครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน ถ้าสนใจก็มาด้วยกันได้นะครับ เอาครับเราจะไปดูสิครับว่าเขาทานอะไรกัน นะครับ แซ่บบอ
แซ่บอร่อยมากเล่ยแซ่บค่ะแซ่บมาก
แซ บบอกคนทางบ้านหน่อยเร็ว แซ่บอีหลีบอ
อีหลี
ขอบคุณครับ เอาแม่ทำท่าแซ่บเร็วแซ่บ
ทำท่าแซ่บ
นี่เนี่ย <laughs> ต้องให้แม่ครัวใหญ่เป็นคน confirm <laughs> นี่นะครับเราก็ฝากชีวิตฝากท้องไว้ที่ร้านแห่งนี้โดยแม่ค้าสุดสวย
กินข้าวด้วยกันนะ
ครับได้ครับ นี่ครับแม่แอลของเรานะครับ นี่คือบริเวณร้านนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะกลับขึ้นรถเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปต่อที่น้ำตกนะครับผม